สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากป่าปีศาจพันผีกันนะคะ เป็นตอนที่เข้มข้นมากๆเลย คือเหตุการณ์ที่ตระกูลเฉินต้องเผชิญหน้ากับอาถรรพ์ลึกลับ
ใช่ครับ เริ่มตั้งแต่เรื่องแผ่นป้ายต้องสาปในห้องบรรพชน
อืม แล้วก็ไปเจอโลงศพสีแดงปริศนาอีก แล้วสิ่งที่อยู่ในนั้นก็แบบ โห
ครับ จากข้อมูลที่เรามีนี่คือบรรยากาศมันตึงเครียดจริง ๆ นะครับ ตัวละครหลักอย่างชูวานหนิงกับโม่หรารันเนี่ยต้องใช้ทั้งไหวพริบแล้วก็พลังฝีมือเลยนะ เพื่อจะคลี่คลายปมปริศนาต่าง
ท่ามกลางแบบพลังชั่วร้าย ความเชื่ออะไรแปลกๆเต็มไปหมดเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ
แล้วเรื่องมันก็ยิ่งซับซ้อนเข้าไปอีกค่ะ เมื่อพวกเขาดันไปเจอกับกลิ่นประหลาดที่ทำให้เกิดภาพมายาขึ้นมา จนนำไปสู่เรื่องที่ไม่คาดฝันเลยทีเดียว
ครับผม งั้นเรามาเริ่มกันที่ห้องบรรพชนตระกูลเฉินกันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ คือในห้องบรรพชนเนี่ยบรรยากาศมันน่ากลัวอยู่แล้วใช่ไหมคะ ชูวันหนิงก็ไปเจอแผ่นป้ายต้องสาปอันหนึ่งเข้า
อืม เหมือนจะเป็นลายมือหูหยินเฉินเขียนเองเลยนะครับ แต่ว่า
แต่ชูหวานหนิงสัมผัสได้ค่ะว่ามันมีพลังงานชั่วร้ายบางอย่างควบคุมอยู่เบื้องหลัง ไม่ใช่ตัวฮูยินเฉียนจริง
ครับ เขาเลยตัดสินใจทำลายแผ่นป้ายนั้นทิ้ง
ๆ ใช่ค่ะ พอทำลายปุ๊บ เสียงกรีดร้องดังออกมาเลย แล้วก็มีเลือดไหลซึมออกมาจากแผ่นป้ายด้วย โหชัดเลยว่าไม่ธรรมดา
เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดมากครับ แล้วเขาก็สั่งให้ทุกคนในตระกูลเฉินเฝ้าระวังตัวให้ดี โดยเฉพาะฮูหยินเฉินนี่คือห้ามหลับเด็ดขาดเลย
เพราะกลัวจะถูกสิงร่างใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือวิญญาณร้ายมันจ้องจะเข้าสิงอยู่ตลอดเวลา สถานการณ์ตอนนั้นคือทุกคนหวาดระแวงกันหมดเลย
จากนั้นพวกเขาก็ตามรอยไปจนเจอโลงศพสีแดงที่เขาว่าเพิ่งถูกขุดขึ้นมาใหม่
ครับ โดยมีลูกสะใภ้คนโตเฉินยาวซื่อ เป็นคนนำทางไปที่พื้นที่รกร้างกลางหุบเขา
ๆ บรรยากาศก็เริ่มวังเวงขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
พอไปถึงที่หมายชูวานหนิงก็ใช้เทียนเว่นแซ่หลิวประจำตัวเขาล่ะครับ ที่มันตอบสนองกับพลังวิญญาณได้ทำลายอาคมที่ผนึกลงเอาไว้
แล้วพอฝาโลงเปิดออก
ก็เจอร่างผู้ชายเปลือยเปล่าอยู่ข้างในอะครับ คาดว่าเป็นสามีของเฉินยาวซื่อเอง แต่ที่แปลกคือ
ศพไม่เน่าเลยใช่ไหมคะ ทั้งที่ตายไปตั้งครึ่งเดือนแล้ว
ใช่ครับไม่เน่าเลย แถมยังมีกลิ่นหอมประหลาดๆโชยออกมาด้วย ที่เรียกว่าผงร้อยผีเสื้อ
อืม ไอ้กลิ่นผงร้อยผีเสื้อนี่แหละค่ะ ตัวดีเลย พอกลิ่นมันแรงขึ้น แรงขึ้นเรื่อยๆ
ก็เกิดเป็นหมอกสีขาวหนาทึบขึ้นมาทันทีเลยครับ ปกคลุมไปทั่วบริเวณ
แล้วพริบตาเดียว เฉินเหย่าซื่อก็หายตัวไปในหมอกนั้นเลยค่ะ ชูหวันหนิงก็เลยรีบติดยันติดตามไว้ที่ตัวโมรานก่อน
ครับ แล้วก็แยกย้ายกันไปตามหาเฉินเหยาซื่อ
แต่พอม่านหมอกเริ่มจางลงนะคะ ภาพตรงหน้าโมรานมันเปลี่ยนไปเลย
จากภูเขารกร้างกลายเป็นสวนดอกไม้สวยงามแทน
ใช่ค่ะ นี่คือเข้าสู่แดนมายาเต็มๆแล้ว
โมรานเขาก็รู้สึกคุ้นๆนะครับ เหมือนว่า เอ๊ะ เคยเข้ามานี้แล้วครั้งหนึ่ง แล้วในใจก็คิดว่าครั้งนี้จะต้องทำอะไรให้มันต่างไปจากเดิมให้ได้
ในแดนมายานี่มีกลิ่นหอมยั่วยวนใจมาก โมรานก็รู้สึกว้าวุ่นใจ ก็เลยไปดื่มน้ำจากสระน้ำพุในสวนนั้น
อืม ยิ่งทำให้ความรู้สึกปั่นป่วนมันรุนแรงขึ้นไปอีก แล้วทันใดนั้นเอง
เขาก็เห็นซือไม่ค่ะ คนที่เขาคิดถึงตลอดเวลาปรากฏตัวขึ้นมาตรงหน้า
แต่ว่ามันคือภาพลวงตาครับ ด้วยความสับสนแล้วก็แรงปรารถนาที่ถูกกระตุ้นจากแดนมายา โม่หรานก็เลย เอ่อ เข้าไปจูบซือไม่คนนั้นอย่างรุนแรงเลย
แต่กลับถูกผลักออกมาด้วยพลังวิญญาณที่แรงมาก
พร้อมกับแส้เทียนเวินที่ฟาดใจครับ ร่างตรงหน้าก็เลยเผยความจริงออกมาว่าเป็นชูหวานหนิง
โอ้โห โมหรานคงช็อกไปเลยนะคะเนี่ย
ครับผม ชูวานหนิงก็อธิบายอย่างเย็นชาตามสไตล์เขานะครับ ว่าแดนมายาเนี่ย มันจะสร้างภาพสิ่งที่เราปรารถนาที่สุดขึ้นมา ต้องมีสติแยกแยะให้ได้
ยังไม่ทันจะตั้งสติกันได้ดีเลยค่ะ ทั้งคู่ก็ถูกดึงเข้าไปในฉากพิธีวิวาผีอีก
โอ้โห เจอแขกเหรื่อที่แบบไม่มีหน้าตา แล้วก็มีขบวนศพที่เดินได้เองด้วย
ที่น่าตกใจกว่าคือ ซือไม่กับเฉินเยาซื่อก็อยู่ในขบวนมันด้วยค่ะ สภาพเหมือนศพที่ถูกเชิดอยู่เลย
ชูวานหนิงก็เลยต้องใช้ดอกไข่ถังที่เป็นสัญลักษณ์แทนตัวเขา สื่อสารกับโมราน อธิบายว่าทั้งหมดเนี้ยมันเป็นภาพมายาที่เจ้าบ้านผีเสื้อร้อยสีสร้างขึ้น
สร้างขึ้นมาทำไมเหรอคะ
เพื่อทำพิธีวิวาผีซ้ำๆไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ดูดกลืนพลังชีวิตจากคู่บ่าวสาวที่เป็นวิญญาณในพิธี
แต่แล้วเรื่องมันก็วุ่นวายขึ้นไปอีกค่ะ คือทั้งโม่หรานทั้งฉู่หวันหนิง ถูกพวกภูตผีจับไปแต่งตัวในชุดวิวาสีแดงสดเลย
ครับผม แล้วด้วยความเข้าใจผิดกันนิดหน่อย ต่างคนต่างก็คิดจะปกป้องอีกฝ่าย โดยพยายามจะสลับตัวกับซือเม่ยหรือเฉินเยาซื่อ
แต่กลายเป็นว่าสลับกันไปสลับกันมา สุดท้ายก็เลยต้องเข้าพิธีแต่งงานกันเองซะงั้น
อ้าวละครับหัวเราะเบา
<laughs> ใช่ค่ะ ทั้งเปิดผ้าคลุมหน้า ล้างมือ แลกจอกสุรา แล้วก็ผูกผมให้กันด้วย ท่ามกลางความรู้สึกที่แบบ เอ่อ กระอักกระอ่วนสุด
ๆ นึกภาพตามแล้วก็นะ
ๆ พอพิธีเสร็จนะคะ ทั้งสองคนก็ถูกนำตัวส่งเข้าห้องหอ
ซึ่งห้องหอที่ว่านี่ก็คือโลงศพสีแดงใบใหญ่นั่นแหละครับ แล้วก็ถูกปิดผนึกขังไว้ด้วยกันสองคน
อืม อยู่ในโลงศพที่ทั้งมืดทั้งแคบเลยนะคะ
ใช่ครับ ข้างในนั้นฉูวันหนิงก็อธิบายเรื่องเจ้าบ้านผีเสื้อร้อยสีเพิ่มเติมว่า เดี๋ยวมันจะปรากฏตัวตอนท้ายพิธี เพื่อมาเก็บเกี่ยวพลังงาน
แล้วเขาก็ตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจด้วยค่ะว่า เรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นกับตระกูลเฉินเนี่ย มันอาจจะเกี่ยวกับการที่ใครสักคนในตระกูลที่ตายไปแล้ว ไปขออะไรบางอย่างกับเจ้าบ้านตนนี้หรือเปล่า
อืม เป็นไปได้ครับ อาจจะเป็นต้นตอของคำสาปทั้งหมดเลยก็ได้
ฉากนี้ก็จบลงตรงที่โลงศพกำลังถูกเคลื่อนไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ พร้อมกับขบวนผีอีกเป็นร้อยตน โมหรานก็รู้สึกสับสนมากๆกับความใกล้ชิดชูวานหนิงในที่มืดๆแบบนั้น
ครับ และยิ่งได้กลิ่นหอมจางๆ ของดอกไหถังจากตัวชูวานหนิงด้วย ยิ่งทำให้ใจปั่นป่วนเข้าไปใหญ่
เรื่องราวมันก็มาค้างอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ทั้งคู่ถูกขังอยู่ในโลงศพ เป็นส่วนหนึ่งของขบวนแห่ผีไปแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป พวกเขาจะออกจากแดนมายานนี้ได้ไหม
นั่นสิครับ แล้วสิ่งที่น่าคิดตามไปด้วยก็คือไอ้ความรู้สึกซับซ้อนของโมราน ที่มีต่ออาจารย์ตัวเองในสถานการณ์แบบนี้นะครับ มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์จริง ๆ ของพวกเขากันแน่
หรือว่าปริศนาเบื้องหลังคำสาปตระกูลเฉิน กับตัวตนของเจ้าบ้านผีเสื้อร้อยสี มันยังมีอะไรซ่อนอยู่อีก
คงต้องตามลุ้นกันต่อไปครับว่า พวกเขาจะคลี่คลายเรื่องทั้งหมดนี้ได้ยังไง